สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แฟนเพลงเศร้าสิ้นหนึ่งในคาราบาวในวัย เจ็ดสิบ ปี เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที วันที่ สิบแปด มีนาคม เฟซบุ๊กคาราบาว Official ได้โพสต์ข้อความแจ้งว่าพี่ดุกคาราบาว ลือชัยงามสม ได้จากพวกเราไปแล้วอย่างสงบขอให้พี่ดุกเดินทางไกลสู่ภพภูมิที่ดี ด้วยรักและอาลัยยิ่ง ทั้งนี้ในเฟซบุ๊กดุกคาราบาวแฟนคลับจำนวนมากได้โพสต์อาลัยต่อการจากไปครั้งนี้สำหรับดุกคาราบาวหรือลือชัยงามสมเป็นมือคีย์บอร์ดของวงคาราบาวเกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่จังหวัดชลบุรี เข้าร่วมวงกับคาราบาวในอัลบั้มวิชาแพะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน และเล่นคีย์บอร์ดในอัลบั้มเดี่ยวของแอด คาราบาวด้วย